การจัตาริปุรรสะโยคานิอัทตุุรรสะพพวะคะลานเอสะภขวะตสสาวกสังโฆอุนายโปานยโทขินยยเลีการนิย โยตโตโยธาปิโตอริยบุคลาสัเสิโตสีลานิธรรมปวาราสยกายจิตโตวันธามหัตมริยานะคะนังสุสุทังสังโฆ ปัญญานังสารนังเขวมุตตมังอยานุสติธานังวันธรมิตังสิเรนังนังทัสสะหาสมิทาโสวา ท่าตาจดิตาเสมีสังฆาสร่านิยาเทเมีสารีรันชีวิตันชิตังวันทานโตหังจดิสามีสังฆาโสปฏิปันนตานาทิเมสารนังอัญญานสัง สัจเจวัชินาวทายังสัตุสาสเนสรานมีวันธเทมานีนานยังบุญยังพระสุตตังอิทานสะเพปิอันตรายามีมาเฮสุมตัสเตชะสา กายนาวาจายาวเจเตสสะวานสังเคกุกามังปะกตังเมยายังสังโคปฏิคานาตุอัจจยัญตังการันตเรสังวริตตงวะสังเกหะนิยามาตกุโกสเลนยานตังสันตังปะทังอภิสเมตจะสาโกอุโจ จะสมุโจอัจสมุโจอัจสัมมุตติมานีสันโตสันโตัจสุภารณภิกโจจะสรนลหุกาวติสันเดนธริยจะนิปากอจอาปะกาปงบุเรสุอนันุเกตโทนัจะโวทังสัมมนจเรเกจิเยน

Uh... ใจยมาตายธานิยมปวดตงอายุสาเอกปวดธมโนราเคเอวามปิสาภผลสุมาณสัมภาวเยอปริมานังเมตัาจะสาโลกัสเมงมาณสัมภวเยอปริมานังโอทังอโทจติริยัน าทางอเวรังอสปาตังพิทังจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิธตเมตโทเอตังสติงอเทนทะยพระมเมตตวิหารังอิธมะหติเตนจานุปการมัสิลวาทาเสนนสัมปันโนต भासां <motion Administrationísim> <avez> கேஹிமே மெதாங் மேதாங் திபாதகேஹிமே ஸோமதேஹிமே மேதாங் மேதாங் பபோபதேஹிமே மம தபதகோஹிங் சிமாமங்கி சித்திபாதங்கோமமஞ்சதோபதோஹி มามังิงสิภาหัวปะตวนสะเปสะตาสะเปปานาสะเปหัวตาจะเกวลาสะเปผาทรนิปาสันตุมาเกนฑิปะปมะรรมาอาปมะ ัปาะนิอิเวชิกาสตัปปติโอนนานาณีสราภูมิสิกาตตาเมราคากตาเมปเริตตปฏิกมันตุพุตนิโสหังนโมภะคะวะโต์นโมสัตตานังสัมมาสั าสามิหาเรสวันังปะทเวิปะพาสะตยาจัคคูตาวิหาเรมุติวาสังยิระมานาเวทกุสาปะทธรรมเตเตเมนะโมเตจะมังปาลยัน ติยานโมวิโมตานังโมวิโมติยามังโสปะรตังกาตะวัณโมโรจารติเอสนะเปตยานจากุมาเอปราชาหเรสวันโนปะถเวปะพาโสตันตังนัมาสามิหเรสวันนะปะถเวปะพา หาเรมมราติงเยพระมนาเวตะคุสะพระธรรมแม่นโมเตจะมังปาลยานดูนามาตุพนนางนามาถุโพธิยานโมวิโมตานังนโมวิโมติญาอิมังโสปะริตังกัตตวะมโรวาสมกาปยีติ กุนสาจังโสใจยโนทัยเตนะสาเจนะกาหามิสาใจคีริยามโนตรังอาวานชตวะทัมมาภรังสริตวะปูปะเกมสิเลา พลมาวาสายสาจเดลียามกาสหันสันติปาคอปาตนาสันติปานาอวันจนามาตาปิตาจานิขันตาจอมเทเวทปตีขมสหัสาเจกะเตมัยมหาปัจลิโตสิกิวาเจสิโสระสักระ โอทะกังปัตตวายะทาสิกสัตนะเมสะโมนาทิเอสาเมสะจะปารมิเตนิเมตังหวมังคลันจะโยจามนาสกุนาสสะตัวปาปคะโหสุปนันอกันตังพุทธ วินาสเมนตุยานโุนิมิตังอวมังคลันจจโยจามนาโปสกุณาสสาสัตตุปปาปะคะวะโทนสุปินานอาการทางธรรมานุปัเวนาวินาสเมนตุยานโทนิมิตังอวมังคลันจจโยจามนาสกุณาสสะสัโต วินาอาการตังสังคานุภาเวนวินาสเมนตุนโกธรตนางโอสะทัโอตมังวรางิตํเทวมโนสานางโอทเทเชนโสตินานาสัตตุปาทวาสเพตุ คาวัวปัสสเมตุเตสะกาตวาธรรมารตนางโอสะังบัวธรราวรางปริราววปสม מ นางธรรมเตเชะนสทตินางทนตุปตวาสเพยยาวนปสมเมตุเตสะกาตวาสังคารตนางโอสทังบัมัรวรางอา ยงปาุนายงสังฆเตนเชนะโสทินานันตุปัทวาสะเโรคาวุปสัมเมตุตสรนงอัยงุโธเมสรนงวรงเอตสาจวัจเจนะโหตุเมสยัม กาลังนาทิเมสระนังอันยังธรรมโมเมสระนังวะรังเอเตนะสะจวาเชนะอนตุเมจะยมกาลังนาทิเมสระนังอันยังสังโฆเมสระนังวะรังเอเตนะสะจวาเช ันดุเปียชัยยมังกัลังยังกินจิรตนางโลเกเวติวิวิทังปุตุรัตนางพุทธสัมมานาติตัมสมาสุนภวันดุเตยังกินจิรตนางโลเก เวชติวิวิทังปุทุรตานังธรรมะสังนาทิตาสมาสดพวันตุเตยังกินิรตานังโลเกวิชาติวิวิทังปุทุรตานังสังกสังนาทิตาสมาสดทีพวันตุเต นันจะเตมนราคังพันธามิสาพาโซนยัมปิจเน ่ปัธรรมอิติวันนิตังการิตังมาชิมาราเมจนเนอิปัทุมนานาตังปังนาทังปิทานจะชนะนางอา,า,าทัสาทกังที่ปัปทุปันทิสากาเรเนตตวังจะยามีหางอิ ตังปาทิตตังไมหังขิปเมวะสะมมชตุ นาทานังอาชมยาอปัจเวกิตาวายโยปินทปปโตปริพุโตสเนวาทวายณามทายนามันายนาวิภูสนาญายาวะเทวาอิมาสกายาสติติยาปนาญาวิงสุปารติยาพรามจริยานุกาหายา อิติปุราณนจวะทนานัปฏิหังมินาวันเจวทนานาอุปาเทสามียาตราชเมภเวสติอนาวัชตาจพระสุวิหโรจาตีมัมมยาปเจวคิตวายังเสนาสนังปริพทตัง ตังยาวเทวาสิตาสาปฏิคาตายาอนาสาปฏิคาตาญาตังสมะกัสวาตาตบะสิริงสัพปสัมภะสานาปฏิคาตาญายาวเทวาอุตุปาริสยาวิโนทนังปฏิสานานังามาทัง จามยาอปจเวคิตวายกิลานปัจจยเพสาชะปริคาโรปริพุตโซยาวะเทวุปันนังวายพาติกานังเวทนานังปฏิกาตายาอภยาปชาปรมตายาติ โมมิตามโมสาจามาจตาเวริกาปิจัสเปสัตตาสุขีโหุตุปุญญานิปากาตานิเมสุขังจติวิธังเถนะโตขีปังตังอิมินาปุญญากาเมนาอิมินาอุทิเสนาจติปะหังสุราเพเจวตาหู นาเชธานาเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานะมามังนาสันตุสัพาทาเยวายาธาชาโตภะวิภะเวอุจุจิตังปัญญาสันเลโกวิริยามีนามาตัมพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเมพุทธาติวาโรนาโทธรรมโมนาโทวาโรตัมโมนาโท จะาส Arrow, caminho, ังโฆนาโสตาโรมมังเตโสตมานุภาเวนามาโลกาสังลัพันตุมาถาามิพันเตสาพันทะบระังขามาถามิพันเตมยากะตังปุญงสามมินาอนุโม ทิฏฐะปังสามินากตังบุญยังไม่ห้